สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับศูนย์ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โรนัลโด้เยี่ยม,เฟร็ดยังไงดีแต่แกแข้งแมนยูเกมเชือดอาร์เซนอลสุดมัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพิชิตอาร์เซนอลสุดมัน 3-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นเกมใหญ่ที่สุดและสนุกสูสีสมกับการรอคอยพลิกกันไปพลิกกันมาโดยตลอดนะครับโอ้ยเสียวอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องแถมมีประตูแปลกๆที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นให้เห็นกันนะครับและนี่คือผลสอบของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ละคนในแมตช์นี้ซึ่งถือว่าเป็นเกมสุดท้ายของไมเคิลคาริกที่คุมทีมแบบขัดตะทับกับสโมสรอีกด้วยนะครับและเจ้าตัวก็ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหขอให้โชคดี เรามาเริ่มต้นกันที่ดับบิทิกานะครับได้รับไป7คะแนนไม่ใช่ความผิดพลาดของเจ้าตัวนะครับที่ทำให้ทีมเสียประตูแรกรวมถึงประตูที่2ซึ่งหมดสิทธิ์ป้องกันแม้เกมนี้เสียไปถึง2ประตูแต่ก็โชว์เซฟสวยๆหลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ดิโก้ดาโลได้รับไป 7.5 คะแนนมีเกมที่ดีน่าประทับใจเลยทีเดียวนอกจากจะเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งแล้วยังช่วยเกมรุกได้ดีอีกด้วยและมีส่วนสำคัญในจังหวะที่โรนัลโดกระทุ้งประตูขึ้นนำ 2-1 วิตอรินเดลับได้รับไป7คะแนน ดูไม่ค่อยนิ่งยามรับมือกับลูกเซตพีซแต่ก็มีหลายครั้งที่ช่วยสกัดได้ยอดเยี่ยมนะฮะได้รับไป7คะแนน ฮาร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมนะครับได้รับไป 7.5 คะแนนมีเกมที่ดีเลยทีเดียวดูเหมือนกลับมามีความมั่นใจแล้วนะฮะหลังคุมแนวรับได้อย่างแน่นอนมากขึ้นแถมมีความพยายามในการขึ้นไปช่วยทำประตูอีกด้วยแม้จะยิงไม่ได้คุณภาพก็ตามอเลสเตเลสได้รับไป 6.5 คะแนนจริงๆแล้วนะครับก็มีหลายครั้งที่ช่วยเกมรับได้ดีแต่จังหวะเสียประตู 2-2 นั้นปล่อยให้กาเบรียลมาตินเนลลี่ได้เปิดบอลเข้ากลางโล่งๆ สกอตแม็กทูเมเน่ได้รับไป7คะแนนอาจมีผิดพลาดแต่ก็เป็นการแท็กเกิลที่แข็งแกร่งโดยชนะแท็กเกิล6ครั้งมากที่สุดในสนามและช่วยเพรสซิ่งได้ดี เฟลสได้รับไป 7.5 คะแนนพลาดท่าทำให้เดเคอาได้รับบาดเจ็บจนทีมต้องเสียประตูแต่เขาก็แก้ตัวได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการแอสซิสต์กับบรูโน่กดประตูที่เสมอ 1-1 ก่อนเรียกจุดโทษให้กับทีมจนได้ประตูชัย 3-2 แถมมีบล็อกลูกยิงของบุกาโยซาก้าในช่วงท้ายเกมอีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นเกมที่มีทั้งร้ายและดีสำหรับดาวเตะเลือดสัมบัติบราซิลในวัย 28 ปีแต่เมื่อมองภาพรวมถามแมนเชสเตอร์ได้ชัยชนะนะครับกลายเป็นเกมที่ดีสำหรับเจ้าตัวไปเลย มาคัส แรชฟอร์ดได้รับไป 6.5 คะแนนเล่นทางฝั่งขวาทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติและไม่สามารถเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้แต่ก็ต้องชื่นชมเจ้าตัวที่หาจังหวะได้ดี ตอนแอสซิสต์ให้กับโรนัลโดยิงประตูพลิกขึ้นนำ2-1และก่อนหน้านั้นก็มีลงไปช่วยเคลียร์บอลหน้าปากประตูอีกด้วย บูโน่ เฟอร์นันด์สได้รับไป7คะแนนลงเล่นนัดที่100นะครับในสีเสื้อปีศาจแดงไม่ใช่เกมที่เล่นได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นในการทุ่มเทและการนำทีมเล่นเกมรุกและยิงได้อย่างเฉียบขาดในประตูตีเสมอ 1-1 เจดันซันโชได้รับไป7คะแนนเหมือนมีเกมที่ก็เงียบนะครับแต่ก็มีการผ่านบอล2ครั้งที่สำคัญมากๆส่งผลต่อเกมโดยครั้งแรกผ่านบอลให้เฟร็ดในจังหวะที่ทีมได้ประตูตีเสมอ 1-1 และหวนจากจังหวะที่ทำได้ดีมากๆก่อนที่จะแทงบอลให้เฟร็ด ที่เรียกจุดโทษให้กับทีมได้นะครับคริสเตียโน โรนัลโดได้รับไป8คะแนนและเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับตอนแรกๆใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยแต่สุดท้ายก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดกับประตูที่ช่วยพลิกให้ทีมขึ้นนำ 2-1 ก่อนจะมาซัดจุดโทษเป็นประตูชัย 3-2 อย่างยืดเย็น ยังคงเป็นตัวความหวังเรื่องการจบสกอร์ของทีมเหมือนเดิมวันนี้ได้รับไป8คะแนนและเป็น Man of the Match เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับเจสซี่ลินการ์ดแทนรอชฟอร์ดในนาทีที่ 79 ไม่สามารถให้คะแนนได้ อันโทนี่มาเซียแทนโรนัลโดในนาทีที่ 89 ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ ดอนนี่ฟานเดเบกแทนบรูโน่ เฟอร์นันด์สในนาที 90 นะครับก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ครับ จากซีโร่สู่ฮีโร่สถิติเชิดชูเฟร็ดฟอร์มเด็ดนำแมนยูหักกระบอกปืนเฟร็ดนะครับมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างได้ใจสาวกเรดอาร์มี่และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและมีส่วนต่อเกมและการนำแมนเชสเตอร์เปิดบ้านเชือดอาร์เซนอลสุดมันในเกมลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เฟร็ดกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ทำงานได้อย่างโดดเด่นโดยมีส่วนสำคัญช่วยให้ทัพปีศาจแดงเอาชนะอาร์เซนอล 3-2 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยมิดฟิลด์เลือดสามารถโดนวิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาและเกมนี้ดูเหมือนเขานะครับจะต้องการเป็นแพะรับบาปอีกครั้งเมื่อดันพลาดไปเหยียบเท้าเดวิด ดีเคอาร์โกชาวสเปนจนล้มไปบาดเจ็บในจังหวะที่เอมิล สมิธโรยิงประตูให้ทีมปืนใหญ่ขึ้นนำ 1-0 อย่างไรก็ตามเฟร็ดก็ค่อยๆกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นเรื่อยๆและมีส่วนช่วยในการช่วยทีมด้วยการแอสซิสต์1ครั้งแถมเรียกจุดโทษอีก1ครั้งอีกด้วยที่สำคัญยังมีจังหวะบล็อกยิงของบุกโยซาก้าในกรอบเขตโทษทำให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูอย่างหวุดหวิด โดยสถิติของเฟร็ดในแมตช์ที่แมนยูชนะอาร์เซนอล 3-2 มีดังนี้พยายามผ่านบอล53 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 42 ครั้งผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 14 ครั้งแย่งบอลกลับขึ้นมา 6 ครั้งตัดบอล 4 ครั้งเคลียร์บอล 2 ครั้งบล็อกลูกยิง 1 ครั้งเรียกฟาวล์ 2 ครั้งเรียกจุดโทษ 1 ครั้งและแอสซิสต์อีก 1 ครั้งนะครับสถิติยอดเยี่ยม โหดสุดๆ รอดูกันคาริกยืนยันไม่ได้คิดถึงอนาคต ไม่รู้พรุ่งนี้จะทำอะไร หลังประกาศอำลาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไมเคิลคาริกได้เปิดเผยตามตรงว่ายังไม่ได้คิดถึงอนาคตของตัวเองแต่ยืนยันว่าการผละไปจากโรงละครแห่งความฝันเกิดจากการตัดสินใจของตัวเอง บอกกันตามตรงผมยังไม่มีความคิดในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้พาลูกไปโรงเรียนและหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปผมยังไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินใจแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วผมใช้เวลาพักผ่อนก่อนผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะหยุดมันเป็นการตัดสินใจของผม 100% ผมมีสติ ผมเคารพสโมสรและผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาผมคิดว่ามันถูกต้องสำหรับสโมสรและสำหรับรัฐรังนิกผมก็แฮปปี้กับสิ่งนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรับผิดชอบความจงรักภักดีต่อโอเลกุนนาร์ โซชามีผลเล็กน้อยแต่หลายเรื่องที่เกิดจากการตัดสินใจของผมเองผมบอกกับพวกเขาแล้วพวกเขาก็ตกใจนิดหน่อยในห้องแต่งตัวผมให้พวกเขามารวมตัวกันมันไม่ง่ายเลยที่จะต้องไปจากผู้คนที่ผมเคยร่วมงานมาด้วย ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับเส้นทางใหม่สำหรับไมเคิลคาริกไม่แน่นะครับอาจจะไปคุมทีมที่เรียกว่าเป็นทีมในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดใหม่นะครับคุณจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปสำหรับไมเคิลคาริกนะครับมิดฟิลด์เชิงสูงนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3 ธันวาคมครับ